เอาโปรไฟล์ของแกมาดูสิ
นี่ค่ะ
ตายแล้ว นี่ฝ่ายบุคคลเขาไม่ได้แจ้งแกไว้เหรอ ว่าที่เนี่ยเขาไม่รับคนจบจากมหาลัยบ้านนอก
ทำงานแค่ไม่กี่ปี ประสบการณ์แค่นี้ไม่เห็นจะมีอะไรดีสักอย่าง
นี่พวกคุณพูดอะไรกันนะคะ ฉันมาสมัครงาน ฉันไม่ได้มาขอข้าวพวกคุณกินนะคะ
นี่แกอย่ามาอวดดีนะ ที่นี่มันบริษัทของฉัน แค่ฉันเอ่ยปากแค่นิดเดียวอ่ะก็สามารถเอาคนมาลากคอแกออกไปโยนหน้าบริษัทได้แล้ว
ที่บ้านนอกอ่ะเขาไม่สอนเรื่องมารยาทอย่างนั้นเหรอ
ถ้าแกไม่ยกมือไหว้พวกฉันสองคน ฉันจะเอาคนมาลากคอแกจริงๆด้วย
ฉันขอโทษ
น้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูมาสมัครงานที่นี่เหรอจ๊ะ ต้องระวังตัวให้ดีนะ
ระวังตัวเรื่องอะไรเหรอคะคุณป้า
ที่นี่อ่ะไม่เหมือนที่อื่น เขาใช้ให้ทำอะไรอ่ะก็ทำไปนะ อย่าไปหัวแข็งหัวดื้อกับเขาล่ะ ป้าเห็นมาหลายรายแล้ว เชื่อป้านะงั้นป้าขอตัวก่อนนะ
ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณมิ้นท์มินชยาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ แต่คุณรู้จักชื่อฉันได้ไงอะคะ
ฉันรู้ข้อมูลของคุณมิ้นท์ทั้งหมดค่ะ
ฮะ นี่คุณเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าคะ
นี่เธอ
มาสมัครงานวันแรกก็มานั่งเล่นมือถือซะแล้ว
ไม่ใช่นะคะ คือมีใครก็ไม่รู้โทรเข้ามาหาฉันนะคะ
ไม่ต้องมาอ้างนู่นอ้างนี่เลยนะ ฉันสองคนก็เห็นอยู่ว่าแกคุยโทรศัพท์เล่น
ฉันจะแนะนำอะไรเธออย่างนะ ไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยก็หัดดูบอร์ดบริหารของบริษัทเขาบ้าง
นี่พวกคุณสองคนเป็นผู้จัดการเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ แต่งตัวดูดีมีสง่าราศีขนาดเนี้ย แกเห็นฉันเป็นแม่บ้านเหรอ
น่าเสียดายจังนะ มาสมัครงานวันแรกยังไม่ทันเข้าห้องสัมภาษณ์เลย ก็ต้องมาตกม้าตายซะก่อนแล้ว ผมว่าคุณกลับบ้านไปเลยดีกว่า
อะไรกันคะ ฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์งานเลย คุณจะมาไล่ฉันกลับบ้านแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะอ่ะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันน่ะจะเมตตาแกก็แล้วกันนะ เอาโปรไฟล์ของแกมาดูสิ
นี่ค่ะ
ตายแล้ว นี่ฝ่ายบุคคลเขาไม่ได้แจ้งแกไว้เหรอ ว่าที่เนี่ยเขาไม่รับคนจบจากมหาลัยบ้านนอก
ทำงานแค่ไม่กี่ปี ประสบการณ์แค่นี้ไม่เห็นจะมีอะไรดีสักอย่าง
นี่ไงนี่ไงข้อดี ไม่มีผัวซะด้วย แกเอาหรือเปล่าล่ะฟุก
แกพูดอะไรเนี่ยทิพย์เดี๋ยวเมียฉันรู้เข้าก็เกมมาสิ แต่ว่า ถ้าอยู่เป็นก็ว่าไปอย่าง <laughs> อยู่เป็นไหมอะ
นี่พวกคุณพูดอะไรกันนะคะ ฉันมาสมัครงาน ฉันไม่ได้มาขอข้าวพวกคุณกินนะคะ
นี่แกอย่ามาอวดดีนะ ที่นี่มันบริษัทของฉัน แค่ฉันเอ่ยปากแค่นิดเดียวอ่ะก็สามารถเอาคนมาลากคอแกออกไปโยนหน้าบริษัทได้แล้ว
ดูว่าที่บ้านอ๋อไม่ใช่สิ ที่บ้านนอกอ่ะเขาไม่สอนเรื่องมารยาทอย่างนั้นเหรอ
สอนค่ะ แต่ฉันเลือกว่าฉันจะใช้กับใคร
นี่มันเกินไปแล้วนะ เอาไงดีอาทิตย์
ถ้าแกไม่ยกมือไหว้พวกฉันสองคน ฉันจะเอาคนมาลากคอแกจริงๆด้วย
ฉันขอโทษ เวลาที่ฉันทำผิดเท่านั้นแหละ
นี่แกจะเกินไปแล้วนะ
สรุปแกจะไม่ขอโทษพวกฉันใช่ไหม ได้ นอกจากแกจะไม่ได้งานแล้ว แกจะต้องโดนฉันตบด้วย แกจะเอาไหมล่ะ
ฉันไม่กลัวหรอกค่ะ เพราะว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วก็ไม่ต้องเรียกคนมาลากฉันด้วยนะคะ เพราะว่าฉันไปเองได้ ถ้าต้องทำงานร่วมกับคนแบบพวกคุณ ฉันขอไม่ทำดีกว่า
นี่แก แกจะไปไหนอะโถ่เว้ยแกคิดว่าจะแน่
นั่นน่ะสิมันทำให้ลมเสียแต่เช้าเลย
นี่เดี๋ยวนี่โปรไฟล์
ทำงานดีกว่า
สวัสดีค่ะ นี่วุฒิการศึกษาของฉันค่ะ
นี่ฉันตาฝาดไปหรือเปล่าอ่ะ ฟุก ช่วยดูให้หน่อยสิ
แกไม่ได้ตาฝาดเลยยายทิพย์นี่มุดมหกชัด
ฉันอยากทำงานที่นี่มาก ช่วยให้โอกาสฉันหน่อยนะคะ
ที่จริงแล้วอ่ะ ฉันก็ไม่ได้เป็นคนใจร้ายหรอกนะ แต่ตำแหน่งที่แกสมัครมา เพื่อนฉันจองแล้ว เสียใจด้วยนะ
คุณจองให้เพื่อนแบบเนี้ยมันไม่ผิดกฎบริษัทเหรอคะ
ๆกฎบ้ากฎบออะไร การจะรับใครเข้ามาทำงานเนี่ยเขาใช้อำนาจ ดูไว้ซะด้วยว่าที่นี่ใครใหญ่สุด
แต่ถ้าแกอยากจะทำจริงๆอ่ะ วุฒิต่ำๆแบบเนี้ย ฉันสามารถให้แกไปเป็นแม่บ้านได้นะ แกจะทำไหมล่ะ
งั้นฉันขอยืมวุฒิเพิ่มค่ะ นี่ค่ะ
วุฒิปริญญาตรีแล้วทำไมไม่ยื่นตั้งแต่แรก จบจากมหาลัยนี้ เกรดก็ดีซะด้วยนี่
ไหนมาดูสิ
วุฒิปริญญาตรีแถมมีประสบการณ์ในตำแหน่งนี้3 ปี ทีนี้คุณจะรับได้หรือยังคะ
ไม่ได้ ฉันไม่รับ ตำแหน่งงานเนี้ยมันเป็นของเพื่อนฉันเท่านั้น ฉันไม่รับใครเข้าทำงาน
พวกคุณจะใช้เส้นสายเพื่อเอาเพื่อนเข้ามาทำงานเนี่ยไม่สนใจผลประโยชน์ของบริษัทหน่อยเหรอคะ
อย่างเธอมันจะเป็นรู้อะไร จะเด็กฝากเด็กเส้นหรือมาสมัครเอง มันก็ไม่ต่างกันหรอกเวลาทำงาน
กลับไปได้ละ ฉันไม่รับ จบนะ ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว เสียเวลา
เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้าฉันยื่นวุฒินี้เพื่อสมัครตำแหน่งเนี้ยคุณคงรับฉันเข้าทำงานนะคะ
เธอมันตื้อจริงๆเลยนะ โอ้ ปริญญาโทจากมหาลัยชื่อดังต่างประเทศซะด้วย
นี่แกปลอมวุฒิหรือซื้อวุฒิมาหรือเปล่าเนี่ย
ฉันจะทำแบบนั้นไปทำไมคะ ถ้าคุณอยากรู้ก็ตรวจสอบดูนะคะว่าจริงหรือปลอม คนระดับแบบพวกคุณเนี่ยคงตรวจสอบได้ไม่ยาก
ปลอม ฉันดูจากหน้าแกแล้วอ่ะ แกไม่น่าจะไปเรียนจบจากนอกมาได้หรอก ฉันจะแจ้งตำรวจจับแก
เดี๋ยวก่อนยายทิพย์ ค่อยๆพูดกับเขาดีๆก็ได้
อะไรของแกเนี่ย
คือคุณสมบัติของคุณเนี่ยเพียบพร้อมมากเลยนะครับ ผมพร้อมรับคุณเข้ามาทำงานและเป็นผู้จัดการฝ่ายขายต่างประเทศนะครับ
ฟุก แกเป็นอะไรของแกเนี่ย ผีเข้าสิงเหรอ
ผีอะไรตรงนี้สิ
นุชนาถอาจหารวิไลรัตน์ นี่มันนามสกุลของท่านประธานนี่ แล้วมันมาอยู่ที่แกได้ยังไง
มันอยู่ที่แกเลยล่ะ นี่มันนามสกุลเขา อย่าบอกนะครับว่าคุณคือลูกสาวของท่านประธานของบริษัทนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ฉันคือลูกสาวของท่านประธานบริษัทนี้
ท่านประธานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
นุช อาทิตย์หน้าพ่อจะให้นุชไปบริหารงานที่สาขาภูเก็ตหน่อยนะลูก
ได้ค่ะคุณพ่อ แต่นุชดูข้อมูลมาบ้างแล้ว ทำไมสาขานั้นเปลี่ยนพนักงานบ่อยจัง มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอก คงหาคนทำงานยากมั้ง
ถ้างั้นนุชขอโปรไฟล์คนที่มาสมัครงานหน่อยนะคะ เดี๋ยวนุชจะช่วยหาคนทำงาน
ได้ เดี๋ยวพ่อจะให้เลขาช่วยดูให้นะลูกนะ
ขอบคุณค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ คุณมิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณรู้จักชื่อฉันได้ไงอะคะ
ฉันรู้ข้อมูลของคุณมิ้นทั้งหมดค่ะ
ฮะ นี่คุณเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าคะ
นี่เธอ
มาสมัครงานวันแรกก็มานั่งเล่นมือถือซะแล้ว
ไม่ใช่นะคะ คือมีใครก็ไม่รู้โทรเข้ามาหาฉันนะคะ
ฉันสองคนก็เห็นอยู่ว่าแกคุยโทรศัพท์เล่น
ไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยก็หัดดูบอร์ดบริหารของบริษัทเขาบ้าง
ที่เนี่ยเขาไม่รับคนจบจากมหาลัยบ้านนอก
ทำงานแค่ไม่กี่ปีประสบการณ์แค่นี้ไม่เห็นจะมีอะไรดีสักอย่าง
พอผู้จัดการเป็นแบบนี้นี่เอง สาขานี้ถึงได้มีแต่ปัญหา
ถ้าลูกสาวผมไม่ใช้วิธีนี้ ก็คงไม่รู้ท่าแท้นิสัยของพวกเธอ
ท่านประธานคะดิฉันผิดไปแล้วค่ะดิฉันขอโทษนะคะ
ขอโทษนะครับ
ลูกสาวผมจะมาบริหารงานที่นี่ เรื่องนี้ให้เขาเป็นผู้ตัดสินใจเองแล้วกัน
คุณนุชครับ พวกเราต้องขอโทษด้วยนะครับ คือเราไม่รู้จริงๆว่าคุณนุชเป็นลูกสาวท่านประธานนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรารู้เราคงไม่พูดอย่างนั้นหรอกใช่ไหมทิพย์
พวกคุณสองคนใช้อำนาจในทางที่ผิด แถมยังดูถูกเหยียดหยามคนอื่น ใช้เส้นสายรับคนรู้จักเข้ามาทำงาน โดยไม่เห็นผลประโยชน์ของบริษัท แบบนี้ฉันควรทำไงดีคะ
คุณนุชครับ อย่าไล่พวกเราออกเลยนะครับ คุณนุชจะให้พวกเรารับผิดชอบหรือ จะทำอะไรยอมทุกอย่างเลยครับ
ใช่ค่ะคุณนุช
ฉันได้คนที่เหมาะสมกับตำแหน่งที่พวกคุณทำอยู่แล้วค่ะ
หมายความยังไงครับ
อย่าถึงขั้นไล่ออกเลยนะคะคุณนุช
ใช่ครับ
นะคะ
ให้โอกาสเถอะนะครับ ให้ทำอะไรก็ยอมนะครับ
พวกเราขอโทษนะคะ
นะครับท่านประธานท่านประธานช่วยคุยกับคุณนุชให้หน่อยนะครับ ช่วยพวกเราด้วยนะครับ
เลือกเอานะคะ ว่าจะออกจากที่นี่ หรือว่าจะทำตำแหน่งแม่บ้านกับคนสวนต่อ
ฮะ คนสวน แม่บ้าน
ใช่ค่ะ ถ้าคุณสำนึกแล้ว ฉันจะปรับตำแหน่งให้ตามความเหมาะสม จะทำไหมคะ
ทำค่ะแม่บ้านทำก็ทำค่ะ
ผมก็ทำครับ ผมไม่อยากโดนไล่ออกครับ ขนาดฉันปลูกกระบองเพชรยังตายเลยดิ
ฉันยังไม่เคยล้างส้วมเหมือนกันเลยเนี่ย
แย่แล้วเรา